กองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ กกท ดร.สุปราณี คุปตาสา ผู้จัดการกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ ร่วมด้วยนายประชุม บุญเทียม รองผู้ว่าการฝ่ายกีฬาเป็นเลิศและวิทยาศาสตร์การกีฬา พร้อมด้วยคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ ร่วมพิจารณาผลงานการประกวดตราสัญลักษณ์หรือโลโก้กองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ ในรอบสุดท้ายก่อนได้ผู้ชนะเลิศกับผลงาน Fuel of Fire เชื้อไฟแห่งการกีฬา โดยผลงานที่ชนะเลิศการประกวดครั้งนี้เป็นของนายวีระพงษ์ อมรสิน เจ้าของผลงาน Fuel of Fire เชื้อไฟแห่งการกีฬา ซึ่งสามารถสื่อสารชิ้นงานได้อย่างชัดเจน สร้างสรรค์และลงตัวสำหรับแนวคิดการออกแบบในครั้งนี้ นายวีระพงษ์ อมรสิน เจ้าของผลงาน ได้ให้คำอธิบายไว้ว่า Fuel เชื้อไฟ ที่เปรียบได้ดั่งกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ ที่ได้ส่งเสริมและพัฒนาวงการกีฬาให้สว่างไสวรุ่งเรือง และ Fire เปลวไฟสัญลักษณ์แห่งวงการกีฬาไทย ในการเป็นพลังขับเคลื่อนสนับสนุนวงการกีฬาไทย
ก็ได้คนที่ชนะเลิศในในโจทย์ที่ให้ก่อนนะคะโจทย์ที่ให้กับทุกๆท่านในระดับที่ open เลยนะคะก็คือไม่ได้ fix ว่าเขาจะต้องคิดว่าจะต้องอยู่ในกรอบอะไร เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาเข้าจริงๆก็คือว่าโจทย์ของกองทุนเนี่ยจะเป็นโจทย์ที่ง่ายแต่จริงๆมันก็ยากอยู่ในตัวของมันก็คือว่า feel free เลยว่าในฐานะคนไทยเนี่ยที่จะส่งโลโก้เข้าประกวดแล้วอยากจะให้กองทุนเนี่ยนะคะนำโลโก้ตัวนี้ไปใช้ในอนาคตนะคะหรือจะต้องไปปรับเปลี่ยนยังไงเนี่ยเอ่อออกมาเป็นแบบไหนซึ่งวันนี้เนี่ยก็ เขาคัดจากที่เข้ามาสมัครเนี่ยเยอะมากนะคะแล้วก็ทุกแบรนด์ที่เข้ามาส่งส่งเนี่ยค่ะโลโก้เข้ามาเนี่ยน้องๆทุกคนแล้วก็พี่ๆทุกคนเนี่ยคือสวยทุกอันอ่ะสวยทุกอันแต่มันคนละแบบมันคนละ meaning หมดนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่ทางคณะกรรมการซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของการออกแบบโลโก้นะคะแล้วก็การออกแบบโลโก้ที่จะไปใช้กับ merchandising ก็คือพวกของใช้ต่างๆนะคะซึ่งกองทุนเนี่ยไม่ใช่เป็นแหล่งเงินเฉพาะให้กับนักกีฬาแต่เราอยากจะให้มีประชาชนมามีส่วนร่วมในการจับจ่ายใช้สอยสินค้าหรือนักกีฬาใส่แบรนด์กองทุนแล้วนะคะก็จะมีความภูมิใจเพราะฉะนั้นโลโก้วันนี้ก็เป็นโลโก้ที่เปลี่ยนแปลงปรับปรุงมาในลักษณะที่ว่าเพื่อตอบวัตถุประสงค์ของกองทุนอันใหม่นะคะก็คือว่าเป็นแบรนด์ international มากขึ้น เพราะว่าเรามองว่าวิสัยทัศน์ของทางการกีฬาแห่งประเทศไทยและกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาตินะคะตอบโจทย์รัฐบาลนะคะตอบโจทย์เรื่องของการสร้างสรรค์นะคะในเชิงกีฬาเพราะว่าเรามั่นใจว่ากีฬาตอนนี้ ช่วย lead tourism ก็คือกีฬานำ tourism นะคะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าวันนี้เนี่ยท่านก็จะได้พบว่าหมายเลขที่เราเลือกนะคะ ก็คือว่ามีความเป็นอะไรที่มีการขับเคลื่อนนะคะ มีนวัตกรรมเข้ามาผสมผสาน แล้วก็มีความเรียบง่ายในการที่จะไปลงในตัวอุปกรณ์ หรือว่าวัสดุต่างๆ ที่จะทำในเชิงการค้า แล้วการที่สองเพื่อที่จะทำเป็นของแจกนะคะ หรือเพื่อที่จะทำให้คนทั่วไปเมื่อได้รับสินค้าของกองทุน หรือของใช้ของกองทุน หรือ equipment ของกองทุนนะคะ ก็จะเห็นว่าจะมีความประทับใจ แล้วก็จะมีลักษณะของโดดเด่นในการที่เราเห็นแบรนด์ออกมา ก็น่าจะเป็นหมายเลขเก้านะคะที่แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเนี่ยเราเพิ่งได้ความรู้จากท่านอาจารย์นะคะที่เป็นทีมในการตัดสินครั้งนี้ ท่านก็บอกว่าแบรนด์ที่จะเอามาใช้เนี่ยมันก็ควรจะเป็นอะไรที่ตอบในลักษณะของวัฒนธรรมองค์กรด้วย ซึ่งปัจจุบันเนี่ยพี่ๆสื่อมวลชนก็คงจะทราบว่ากองทุนมีความกระตือรือร้นในการทำงานนะคะกองทุนมีความ เรียกว่าเป็นลักษณะของเอกชนนะคะในการทำงานที่มุ่งมั่นมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่เราจะเห็นก็คือว่า ตัวแบรนด์ครั้งนี้ที่เป็นโลโก้ที่เราได้เนี่ยค่ะเขาจะออกไปในทางที่สื่อถึงความเป็นตัวตนของกองทุนมากขึ้น มีไฟมากขึ้นนะคะ อยากจะทำงานด้วยมีเหมือนกับมีแรงขับเคลื่อนเพื่อให้การกีฬาของชาติเนี่ยประสบความสำเร็จมากขึ้น ไม่ใช่เป็นเพียงแต่แค่เอาเงินไปให้เป็นเหมือนแคชเชียร์ไม่ใช่ เป็นอะไรที่มีการผสมผสานในเรื่องของเอ่อความเป็นพลังนะคะ พลังบวกของคนกองทุน ความเป็นพลังบวกในในเชิงของวัตถุประสงค์ของกองทุน น่าจะตอบโจทย์ได้มากขึ้นนะคะตัดตัดใจยากตัดสินใจยากค่ะ เพราะว่าบางตัวเนี่ยในความที่เขาเสนอมาเนี่ยมันโดดเด่น แต่พอมันไปประกบคู่นะคะ ยกตัวอย่างเช่น ไปประกบคู่กับแบรนด์ที่ต้องประกบจริง ๆ ก็คือการกีฬาแห่งประเทศไทย มันอาจจะกลายเป็นแบบแบรนด์เหมือนมันซ้ำนะคะมันซ้ำเพราะฉะนั้นถามว่าเป็นความผิดของคนที่ออกแบบไหมหรือความผิดพลาดไหมหรืออะไรไม่ใช่เลยความสวยมันถึงมีทุกอัน เพราะฉะนั้นกองทุนจึงมีการจ้างครั้งนี้ก็คือว่ามีเงื่อนไขของน้องๆนะคะว่าทุกคนเนี่ยโลโก้ตัวนี้ขอให้ยกให้กองทุน เพื่อกองทุนจะไปใช้ประโยชน์ในทุกๆอัน เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงอะค่ะว่าน้องๆที่เอาเข้ามาแล้วเนี่ยรับรองได้ว่าจะได้ทำงานร่วมกันกับกองทุนในการผลิตอะไรอีกเยอะแยะเลย เพราะฉะนั้นสื่อประชาสัมพันธ์ก็ไม่ใช่จะมีแต่แค่ตรงนี้ขอให้พี่ๆสื่อมวลชนเนี่ยท่องไว้แค่ว่า เอ็น เอส ดี เอฟ หรือกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ นี่คือจุดที่จะไม่เปลี่ยนนะคะเพราะเป็นชื่อพระราชทานด้วยนะคะ แต่ในเรื่องของลูกเล่นกิมมิคต่างๆเนี่ยมันจะ dynamic ไปตามเหตุตามเหตุการณ์อะไรอีเวนต์เช่นอาจจะเป็นซีเกมก็อาจจะเป็นลักษณะแบบหนึ่งอาจจะเป็นเอเชียนเกมก็ลักษณะแบบหนึ่งอาจจะเป็น World Combat Games ก็อาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งซึ่งน้องๆทำมาเป็นเป็นพันๆชิ้นอย่างเงี้ยมีทำให้กองทุนเนี่ยมีทางออกในการที่จะโปรโมทสิ่งเหล่านี้แต่ จุดที่จะยืนยันเหมือนกันคือว่าจะต้องเป็น เอ็น เอส ดี เอฟ ก็คือกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติค่ะ รางวัลชนะเลิศนี่ก็น่าตกใจนะคะ แล้วก็น่ายินดีกับคนที่ได้ด้วยนะคะ ก็คือ สองแสน บาท ก็ถือว่าสูงนะคะ ต้องถือว่าสูงค่ะ ค่ะ แต่จะมีกิจกรรมดีๆแบบนี้อีกนะคะ ที่อยากให้พี่ๆสื่อมวลชนเนี่ยได้ช่วยกระจายว่ากองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติเนี่ยเราไม่ใช่เป็นแค่เพียงกองทุนเพื่อพัฒนาการกีฬาให้กับนักกีฬาเท่านั้น แต่เราอยากจะให้นักกีฬาเนี่ยสวมเสื้อสวมทุกอย่างนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ในการใช้ต่างๆเนี่ยแล้วเมื่อใส่ เอ็น เอส ดี เอฟ นะคะ มีลูกเล่นมากขึ้น ไม่มีความแบบเขาเรียกอะไรภาษาง่ายๆคือแบบไม่ไม่เชยนะ ไม่เอาไม่เอา off fashion คือเป็นแฟชั่นมากขึ้น ใช่ เพราะว่าเด็กสมัยนี้ที่เข้ามาเล่นกีฬาเนี่ย ถ้าน้องๆ แล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนจะรู้ว่าเขาอยากจะใส่เสื้อผ้านะคะเขาอยากจะแต่งตัวให้มันจ้าบนะคะ เวลาออกไปเนี่ย เวลาไปอยู่กับประเทศอื่นๆ เขาก็อยากจะรู้ความรู้สึกว่าเสื้อผ้าของเขาเนี่ยมันดูทันสมัยและอยากจะให้คนหรือประเทศอื่นๆเนี่ยที่เป็นนักกีฬาด้วยกันหรือบุคลากรกีฬาเนี่ยเวลาไปเจอกันในในมหกรรมกีฬาต่างๆเขาอยากจะมีการแลกเสื้อ แล้วกองทุนก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งในการที่ให้เกิดไอ้ตรงนี้ค่ะ